เหมือนเดิมนะครับกฎที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกห้าข้อเรามาต่อที่ข้อสามนะครับกฎของกิลเบิร์ตเมื่อทำงานใดก็ตามหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการเป็นความรับผิดชอบของคุณคือหมายถึงว่าเวลาเราทำงานอะไรอ่ะแล้วมันเป็นความมันมันมันเป็นงานของเราอ่ะวิธีการที่เราจะหาว่าวิธีไหนที่ดีที่สุดสำหรับการที่เราจะไปสู่ความสำเร็จตรงเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของเราครับและมันเป็นความรับผิดชอบของเราตรงนี้กำลังจะบอกอะไรเราครับกำลังจะบอกเราว่าหลายๆคนนะรวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยผมเคยนะเป็นมนุษย์ที่ขาดความมั่นใจและความเชื่อมั่นในตัวเองเวลาจะทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยก็มักจะเชื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอและเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมได้บทเรียนมากับชีวิตตลอดเลยนะเชื่อไหมว่าเวลาผมเอาความเอาสิ่งที่ผมต้องรับผิดชอบอะไปไว้ที่คนอื่นอะผลลัพธ์ไม่เคยออกมาได้ดีเท่าที่ผมลงมือทำด้วยตัวเองเลยมันเหมือนกับอย่างนี้ครับต้องแยกก่อนนะว่าระหว่างที่มันเป็นความรับผิดชอบของเรานั่นหมายถึงว่าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้เราสามารถทำสิ่งนี้ได้นะเราทำได้จริงๆอะแต่ว่าเราแค่ไม่เชื่อมั่นเราแค่ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วเราก็ไปหาความช่วยเหลือจากคนอื่นคนละกรณีกับเวลาที่เราไม่ได้ถนัดแล้วเราไปขอความช่วยเหลือกับการทำงานร่วมกับคนอื่นนะซึ่งคนละประเด็นกันนะประเด็นที่ผมกำลังจะสื่อคือเวลาที่คุณมีความรับผิดชอบในในสิ่งที่คุณต้องทำอะในงานนี้เป็นงานของคุณและคุณต้องทำและคุณก็มีความสามารถในการทำด้วยแต่คุณเพียงแค่แบบไม่เชื่อมั่นในตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็มอบความรับผิดชอบทั้งหมดไปให้คนอื่นไปเชื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองผมเคยมาแล้วนะแล้วก็ผลลัพธ์ก็พังทลายครับอย่างที่คาดการไว้นะครับสิ่งตรงเนี้ยที่ผมได้บทเรียนมาเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าประโยคเนี้ยก็เป็นความจริงคือผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นอย่างนี้อยู่นะเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างนึงอะเรามักที่จะเชื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอเพราะเราไม่เคยมั่นใจในตัวเองเราไม่เคยเชื่อว่าตัวเองทำได้แล้วเราก็พยายามแบบจะรวบรวมผู้คนที่เก่งๆรวบรวมคนที่มีความสามารถแล้วก็มาทำงานแทนเราแต่ในความหลักใหญ่ใจความนะเราเคยเห็นคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆไหม เขาต้องเป็นคนนั้นให้ได้ก่อนเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไหมคนที่จะทำสิ่งสิ่งนึงออกมาได้ดีอ่ะอย่างน้อยๆเขาต้องทำสิ่งนั้นขึ้นมาได้ก่อน ต้องเข้าใจสิ่งนั้นอย่างถ่องแท้ก่อนดังนั้นในในเนื้องานทั้งหมดเกี่ยวกับความสำเร็จในชีวิตของคุณอ่ะมันเป็นความรับผิดชอบของคุณทั้งหมด ไม่มีใครมาออกแบบความสำเร็จในชีวิตของคุณได้และไม่มีใครที่จะสามารถเรียนรู้แล้วบอกได้ว่าสิ่งที่คุณต้องทำในชีวิตคืออะไร เพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณต้องจัดการสิ่งนี้ด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณเอาแต่นะสอบถามคนอื่นเชื่อใจคนอื่นมากกว่าตัวเองเอาภาระรับผิดชอบที่ตัวเองต้องทำเนี่ยไปให้คนอื่นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะไม่มีทางเรียนรู้อะไรในชีวิตคุณได้เลยคุณจะไม่ได้รู้อะไรมากกว่าเดิมเลยเพราะคุณเอาแต่ให้คนอื่นทำผมอะแต่ก่อนเป็นแบบนี้เลยเวลาเจออะไรที่จะต้องทำอะเนอะเรามักจะขี้เกียจแล้วก็ลึกๆก็ไม่เชื่อตัวเองด้วยให้คนอื่นทำ แล้วก็ส่งความคาดหวังทั้งหมดไปที่คนอื่นส่งความ หน้าที่รับผิดชอบทั้งหมดไปที่คนอื่นนะแต่มันเป็นงานของเรานะพอเราเอาให้คนอื่นทำอะไม่เคยดีอย่างที่เราทำเองครับ อันนี้ผมกล้าบอกเลยนะดังนั้นเวลาที่เราจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเรียนรู้ด้วยตัวเองครับความสำเร็จมันไม่เคยแบบลอยมาจากคนอื่นมอบให้เราอยู่แล้ววันนี้ถ้าเราไม่มีความสามารถที่จะทำอะไรให้สำเร็จเลยนะเราจะไม่ได้รับความสำเร็จนั้นอันนี้เป็นเรื่องจริงผมเคยลองมาแล้วนะแบบว่าเฮ้ยหวังว่าจะไปเจอคนเก่งๆหวังว่าจะไปเจอคนที่ใช่หวังว่าจะไปเจอคนที่แบบ ทำให้เราสำเร็จได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะไม่มีนะครับเคยลองทำมาแล้วเหมือนกันไม่มีอ่ะพอเริ่มมาทำจริงๆกับตัวเองอ่ะก็เลยได้รู้ว่าวันเนี้ยคนในลักษณะของคนสำเร็จอ่ะเราก็จะดึงดูดคนสำเร็จเข้ามาด้วยกัน คนที่เก่งก็จะดึงดูดคนเก่งเข้ามาด้วยกัน แต่ถ้าวันนี้เรายังเป็นคนที่ยังไม่ใช่คนที่พัฒนาตัวเองยังเป็นคนที่ยังเจอประสบการณ์ไม่มากพอยังล้มเหลวไม่มากพอ และเรายังไม่ทำตัวเองให้เป็นคนที่แบบพัฒนาตัวเองจนเก่งขึ้นมากพอเราก็จะแวดล้อมด้วยคนที่มีลักษณะเดียวกับเราสังเกตเลยนะสิ่งที่เขาบอกว่า ตัวเราสะท้อนคนที่อยู่รอบตัวเรา ห้าถึงสิบ คนเป็นเรื่องจริงโลกเราจะดึงดูดพลังงานที่มีลักษณะใกล้เคียงกันอยู่ด้วยกันวันนี้เราเป็นยังไงเราไม่ต้องดูตัวเองนะเราดูคนรอบข้างเราถ้าคนรอบข้างเราดีแสดงว่าเราดี ถ้าคนรอบข้างเราไม่ดีเลย ก็ยากที่วันนี้เราจะดีลองเช็คแบบนี้ก็ได้ง่ายๆนะเพราะว่าแกะขาวก็อยู่กับแกะขาวแกะดำก็อยู่กับแกะดำโดยธรรมชาติแล้วคนที่นิสัยต่างกันความคิดไม่เหมือนกัน mindset ต่างกันสุดท้ายจะต้องแยกทางออกจากกันในวันใดวันหนึ่งครับเราจะรู้สึกอึดอัดจะรู้สึกอยู่ไม่ได้แต่ถ้าวันนี้เราอยู่กับสังคมที่ไม่ดีนะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ได้อันนั้นคือเรากำลังแย่แล้วนะลองเช็คตัวเองด้วยตรงนี้ดู ดังนั้นสรุปบทเรียนนี้นะทวนให้ฟังอีกทีครับกฎของกิลเบิร์ตเมื่อทำงานใดก็ตามหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการเป็นความรับผิดชอบของคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนะมันเป็นความรับผิดชอบของคุณคุณไม่ต้องไปโยนให้ใครคุณไม่ต้องไปคาดหวังให้ใครมาทำแทนคุณแล้วคุณไม่ต้องไป ไปยืมมือใครมาทำอ่ะเพราะมันไม่มีจริง มือที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะมือที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนอนเฉยๆแล้วก็มอบความรับผิดชอบให้กับให้ให้ให้ของเราให้กับเขาแล้วเขาก็ทำแล้วเขาก็ส่งมอบเราแล้วเราก็นอนอยู่บนกองเงินกองทองอย่างสุขสบายนั่นคือความเพ้อฝันที่ผมผมเคยมีครับจริงๆชีวิตไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมาะสมมันเที่ยงตรงและมันยุติธรรมนะครับถ้าเกิดเราทำเราย่อมได้ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำแล้วเราหวังว่าเราจะได้เราไม่ได้หรอกครับแล้วสุดท้ายเราก็จะได้อยู่ได้ได้แต่ความเพ้อฝันตรงนี้ต่อไป